ได้เวลาสวดมนต์แล้วนะคะ พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ กา มิจะรูเป คิริสิขรตเต จันตาริเค วิมาเน อิเประเทจะคามิ ตารุวนาคหะเน เคหวะทุมหิเก เต ภุมมาจายันตุเทวา ชา ทาลาวิสเน ยะขะคันธาพนา คา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวัจนังสาธโวเม สุนันโต ธัมมัสสวนกา โร อายัมภะทันตา ธัมมัสสวนกา โร อายัมภะทันตา ธัมมัสสวนกา โร อายัมภะทันตา นะโม เม สัพพะพุทธานัง อุปันนานังมเห สินังตันหังกโร มหาวีโรเมธังกโร มหายาโสสรนังกโร โลกหิโตทีปังกโร สุตินทโรโกณตัญโยชนะปาโมโคมังคโรปุริสาสโพสุมาโนสุมาโนทิโรเรวะโต ระติวัตโนโส ภิโตคุณสัมปันโนอโนมาทาสีชานุตตโม ปัทุโมโลกปัสโชโตนารโทวรสารถิปัทุมุตตโรสัตตสารโรสุเมโทอาปติโภคโรสุชาโตสัพพโลกโคปิยทัสสีนาราสโภ อาคาทาสีการุณิโกธรรมทาสีปโมนุโทสิทธิทัตโทอัสโมโลเกติโสจวะทตังวโรอุโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิกิสาภาหิโตสัทธาเวสภูสุขตายโกกัปปุสันโทสัทธวาโหโกนาคมโนระนันชโหกัสโปสิริสัมปันโนโคตโมสัจยปุงคโวเอสาหังศิรสาปาเตวันทามิปุริสุตเมวัจสา มนัสสาเจววันทามิเตตถาคเตสยเนอาสเนหาเนขมเนจาปิสัพพทา หาหุงสหัสสมทินิมิตสาวุทันตังปรีเมฆรังอุทิตโครัสเสนามารังอาณาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุสิตสัพพรติงโครัมปนารวกมะขมทัตถยังอังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราธิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวาคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเขตภะคมติหัตถสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังกุลิมารวันตังอิทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคาภินียากินจายทุตวจนังชยกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิพุชเกนะสุทัตถหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคัมเมยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังโอเลตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังภวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิปัตตวานรพันตเทปทาขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวาโอมสีสีพรหมรังสีนามเตโชมหาสัมมโนมหาปัญโยมหาลาโภมหายโสสัพพสิทธิภวันตุเมนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีโอมสีสีพรหมรังสีนามเตโชมหาสัมมโนมหาปัญโยมหาลาโภมหายโสสัพพสิทธิภวันตุเมนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีโอมสีสีพรหมรังสีนามเตโชมหาสัมมโนมหาปัญโยมหาลาโภมหายโสสัพพสิทธิภวันตุเมนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีโอเสโตวรธรรมเมนะโตสันฐาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตรจิตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสันฐาเนสิเววะเร โตสังอากาสิชันตุนังโตละจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสันฐาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตละจิตตังนะมามิหังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมระเพปุตตังธนากาโมระเพธนังอัตถิกายเยกายายายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาอันหังปราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังกุเลสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โอทัญโยปิติภาคสมิโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร อิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตาหาราเตติลกามะมังเสสาสีติมหาเถราชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชารันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทาขิเนเมตสุตตกัง ภาชาคังภาชโตอาสิวาเมอังคุลิมารกัง ขันธโมรปริตัญจาอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันติตา ทินานาวรสัญยุตตาสัพพปาการลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาปาหิราชตุปัฏฐวา อาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินาปัญชรมาชัมหิวิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเลตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุลโภ ชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติ ชินะปัญชรคาถานิติกา นะโมไตซื่อไต ปุย อยู่โค อยู่หลัง กวางไตเหล่งกามกวางสีอิมผู้สัง นะโมไตซื่อไต ปุย อยู่โค อยู่หลัง กวางไตเหล่งกามกวางสีอิมผู้สัง นะโมไตซื่อไต ปุย อยู่โค อยู่หลัง กวางไตเหล่งกามกวางสีอิมผู้สัง นะโม ฮุกนะโมหัวนะโมเจ นะโมกิวโคกิวหลังกวนซีอิมผู้สัต หังจีโต โอเกียรอหัวโตเกียรอหัวโตเกียอหัวโตหลอเกียหัวโตหลอเกียหัวโตสาขอ เทียงหลอซิงตีหลอซิงนางลีลังลังลีซิงเจกเชียงใจเยียงหวยอวยติ้งนำโมฮอ ปัวเยียปอหลอวิน นะโมไตซื้อไตบุยเกี่ยวโค เกี่ยวหลัง กวางไตเหล่งกามกวางสี ผู้สั นะโมไตซื้อไต บุยเกี่ยวโค เกี่ยวหลัง กวางไตเหล่งกามกวางสี ผู้สั นะโมไตซื้อไต บุยเกี่ยวโค เกี่ยวหลัง กวางไตเหล่งกามกวางสี ผู้สั นะโม ฮุกนะโมหัวนะโมเจ นะโมเกี่ยวโคเกี่ยวหลังกวนซี ผู้สั หังจีโต เกียรอหัวโตเกียรอหัวโตเกียอหัวโตหลอเกียหัวโตหลอเกียหัวโต สาพอ เทียมหลอซิงปีหลอซิงนางลีลังลังลีซิงเจกเชียใจเยียงหวยอวยติ้งนางโมอ ปัวเยียปอหลอวิน นะโมไตซื้อไต บุยอยู่โค อยู่หลัง กวางไตเหล่งกามกวางสี ผู้สั นะโมไตซื้อไต บุยอยู่โค อยู่หลัง กวางไตเหล่งกามกวางสี ผู้สั นะโมไตซื้อไต บุยอยู่โค อยู่หลัง กวางไตเหล่งกามกวางสี ผู้สั นะโม นะโมหัวนะโมเจ นะโมกิวโคกิวหลังกวนซี ผู้สั หังจีโต เกียรอหัวโตเกียรอหัวโตเกียอหัวโตหลอเกียหัวโตหลอเกียหัวโตสาพอ เกียรอซิงปีรอซิงนางดีลังลังดีซิงเอกเชียใจเอียงหวยอวยปิ้งนำโมมอ ปัวเอียปอหลอฟิน ข้าพเจ้าพุทธศาสนา ขอนอบน้อมแด่พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์พระผู้เปี่ยมล้นด้วยพระมหาเมตตาพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ไพศาลขอได้โปรดบำบัดทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงข้าพเจ้าขอน้อมถึงพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ขอได้โปรดกระจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยทั้งปวงให้หมดสิ้นไปขอความสุขสมปรารถนาทุกประการจงมีแด่ข้าพเจ้าขอเทพเจ้าเบื้องบนทั้งหมดได้โปรดปัดเป่าให้เวรกรรมและสัพพเคราะห์ทั้งมวลจงหมดสิ้นไปด้วยเถิดโอมณีปัดเมหุงโอมณีปัดเมหุงโอมณีปัดเมหุง สีอริยเมตไตรโยพุทโธ สิทธิพุทธาชนาจิตตังสิทธิธรรมาชนาจิตตังสิทธิสังฆาชนาจิตตังเอหิพุทธาชนาจิตตังเอหิธรรมาชนาจิตตังเอหิสังฆาชนาจิตตังอริยอริยเมตไตรโยพุทธายะนะมหาลาโภอริยเมตไตรโยพุทโธ สีอริยเมตไตรโยพุทโธสิทธิพุทธาชนาจิตตังสิทธิธรรมาชนาจิตตังสิทธิสังฆาชนาจิตตังเอหิพุทธาชนาจิตตังเอหิธรรมาชนาจิตตังเอหิสังฆาชนาจิตตังอริยอริยเมตไตรโยพุทธายะนะมหาลาโภอริยเมตไตรโยพุทโธ สีอริยเมตไตรโยพุทโธสิทธิพุทธาชนาจิตตังสิทธิธรรมาชนาจิตตังสิทธิสังฆาชนาจิตตังเอหิพุทธาชนาจิตตังเอหิธรรมาชนาจิตตังเอหิสังฆาชนาจิตตังอริยอริยเมตไตรโยพุทธายะนะมหาลาโภอริยเมตไตรโยพุทโธ โอมนะโมมหาอินทรจักโข อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกัสสะสัพปะอิติอิติอะระหังมหาไตรโลกังพุทธังมหาเทวังประสิทธิเต โอมนะโมมหาอินทรจักโขอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกัสสะสัพปะอิติอิติอะระหังมหาไตรโลกังพุทธังมหาเทวังประสิทธิเต โอมนะโมมหาอินทรจักโขอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกัสสะสัพปะอิติอิติอะระหังมหาไตรโลกังพุทธังมหาเทวังประสิทธิเต สิ่งมั่วตัวเหล่าสิ่งมั่วตัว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 โอมสีมหาคณปตเยนะโมนะมหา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 อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภาลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภาลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภาลาภาภวันตุเม สาธุกรา กรา กรา สาธุพ่อพ่อแม่อย่าลืมปิดเสียงโทรศัพท์นะคะสาธุค่ะ